เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย หายหน้าไปนานเหลือเกิน เพราะว่า ฮานอยมันกินยากครับ นี่เดี๋ยวนี้เลขออกแบบ นะเลขออกแบบนี้เรา ก็เลยต้องหยุดคำนวณไว้ก่อนนะเผื่อเราได้ เผื่อมันล็อก นะคะผมสำหรับฮานอยเฮานี่กินยากเหลือเกินเรา มา ถือฤกษ์ยามดี เราก็ขอมาลงให้เหมือนเดิม ขอกลับมาลงให้เหมือนเดิมนั่นแหละเนาะก็เป็นเพียงแนวทางคือไม่สามารถรู้ครับผมนะว่ามันจะออกอะไรเนาะ เราไม่สามารถรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไร คำนวณจาก สูตร ทาง Tomนิตเนาะ เขาแล้วก็หยุดบ่เขาก็ตาม วันไหนที่หลุดเราก็ต้องขอโทษขออภัยกับตัวเลขแนวทาง ล้วนๆแนวทางไม่มีใครรู้ ก็รับชมเป็นแนวทางก็ได้นะครับผมนะรับชมเป็นแนวทางไป แนวทาง คือ นั่นแหละครับอย่าเราไม่ฟันธงเราไม่การันตี หลังจากที่เราพักก็คือว่า แต่ก็ยังลงเหมือนเดิมนั่นแหละครับในกลุ่มเนาะแต่แค่ YouTube เราอาจจะขอพักไปก่อนคือว่าบางทีมันก็ กินยากมาพอ เราก็หยุดลงไป ดื้อๆเลยครับ อาจจะมีปัจจัยหลายอย่าง อาจบางทีอาจจะ ยังยุ่งๆอยู่ ก็ขอทำใจพักไปสักนานไปหน่อยเนาะแล้วเราก็จะเริ่มมาลงให้ใหม่เหมือนเดิมตั้งแต่ ดูครับเพราะว่าเราเหมือนจะหยุดไปเดือนหนึ่งเลยเนาะเพราะว่ามันนานมาก แล้วก็เริ่มมีนาเป็นต้นไปกันละกันจะมาลงให้ยาว นั่นหลักเนาะคำว่าแนวทางเด้อพี่น้องก็ต้องมีเขามีหลุดทั่วไป เหมือนอาจารย์คนเก่งคนดังเหมือนกันเนาะ ผู้ใดยังมักในแนวทางของ Tomนิตก็จัดไปครับกับ10ตัว สายเจาะสายลูดสายเจาะจัดไปครับผมนะ เรามา ลงให้ก่อนเลยสำหรับวันนี้ มีรัฐบาลอยู่ รัฐบาลนี้ เดี๋ยวลงอีกหนึ่งคลิปดีกว่าเนาะรัฐบาลแยกไปเลยค่ะใครอยากชอบในแนวทางรัฐบาลอยู่ ใจดีเหลือเกินนะรัฐบาลก็ลงให้เนาะ เอาละครับแนวทางนะครับผมนะมาฮานอยสำหรับวันนี้ก็จะมีฮานอยเนาะฮานอยบวกลาว วันนี้มีลาวนะคะวันจันทร์เนาะฮานอยบวกลาวสำหรับ ถามบอกเขาฮานอยก็ต้องสู้กันไปทำ แนวทาง Tomนิตต้องมีเงินนำเงินไว้ลงทุนนะสู้กันนะ ถ้าไม่มีทุนนี้เราขอหยุดเลยนะสำหรับใครเนาะหวยนี่คือแบบมันต้องตามให้ถึงที่สุดนั่นแหละถ้าวันไหนหลุดนี่เราต้องมีทุนตามเอาคืนนะครับจาก5 บาทก็บวกเป็น10 บาทบวกเป็น15 บาทนี่ครับผมไม่วิธีเล่นแล้วเอาคืนเนาะ ถ้าเล่นที่ราคาเท่าเดิมนี่ขาดทุนแน่นอนครับมา วันนี้สายรูดสายวิ่งฮานอยกับลาวฮานอยบวกลาวฟันธงไปที่7รูด7วิ่ง7จัดไป รูด7วิ่ง7นะลาวบวกฮานอยครับ สายรูดสายวิ่งจัดไป ตัวแดงครับตัวเน้นยังมี2ตัวเช่นเดิมเน้น70 73ครับ เน้น2ตัว70 73หน้าตาจะเปลี่ยนไปแต่ใจยังไม่เปลี่ยนนะครับผม <laughs> 7จับคู่ครับ75 76รูด7วิ่ง7แนวทาง บางทีเราท้อว่าถ้าเลขมันไม่เข้านี่เหมือนจะหยุดไปแต่ ต่อให้เลขหลุดเราก็ยังจะมาแล้วนะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงให้ทุกคนนำด้วยครับ ยังจะมาลงเช่นเดิมมันก็ต้องมีหลุดมีเข้านะทั่วไปเข้าใดก็หลุดใดหลุดใดก็ต้องเข้าได้ บางทีมันท้อนะครับเดือนที่แล้วหายไปได้อาจจะมี ให้เลือกให้คิดนั่นแหละครับก็เลยหาย เนาะมา ต่อไปเราจะต้องเจอหน้ากันทุกวันอย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ สายรูดจัดไป7ตัวเด่นมี2ตัวครับ7กับ3ครับวันนี้ เด่น7กับ3 3จับคู่3จับคู่ครับ30 35 36ครับ30 35 36โอเค ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งเนาะ3วันนี้ ฮานอยบวกลาว วิธีเอาคืนเราต้องมีทุน ตาม ถ้าเข้าแล้วก็ยุด5 บาทเป็น10 บาท แล้วก็บวกบวกนะครับ อันดับแรก ต้องมีเงินในบัญชีนะถ้าตาม ตัวเลขของ Tomนิตเนาะ อย่าเลือกเล่นครับบางตัวมันไม่ได้ออกอย่างที่เราหวังไว้นะครับผมนะ มาต่อครับ ตัวกันครับ05 06 56ครับ ตัวกัน 05 06 56โอเค10ตัวเจาะ10ตัวเจาะสายลูดก็ฟันธงวัดดวงกันไปครับสายใครมักสายลูดสายเจาะจัดไป แนวทางเนาะ ไปต่อ จับ3ตัวครับ170 370 570
หวยบ่
670ครับโอเค
โอ้
สวัสดีครับ <laughs> ไม่เจอตั้งนาน
สวัสดีครับ
ก็แนวทางนะครับแนวทางเลือก
อะไร
อีกทางช่องทางหนึ่ง ลงหวยลง YouTube
ใครหวย
ลง YouTube ไม่ได้ขายหวย
โอ้ แต่ใครหวย
ก็แนวทางเลือกคุณแม่อยู่หลังบ้านนู่นไปเฮ็ด
เฮ็ดเอียงไง
นะ
ปิดอีกอ่ะ
จ้ะปิดแบบง่ายๆสำหรับวันนี้
เอา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แนวทางของ Tomนิตกับไรมักกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้กันด้วยครับผมนะอย่าลืม กลับมาเหมือนเดิมอาจจะไม่เหมือนเดิม
หิวน้ำ
กลับมาเหมือนเดิมอาจจะไม่เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชม